สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี ครับหมายเลข สามสิบสามนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของเสี่ยชายสุโขทัยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักก่อนนะครับพักยก สองสี่ นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไว้นะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากับอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำสิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก สองสี่ เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเพชรดอลล่าร์นายกการอบจ.อุบลนะครับพบกับเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอนครับในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเป็นเพชรดอลล่าร์นายกการอบจ.อุบลครับนักชกวัย สิบสี่ ปีนะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับเพชรดอลล่าร์นะเปิดเกมเดินเฉียบเดินแทงเข่าในแข็งแกร่งนะครับปอดใหญ่ปลายแรงเลยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับไปกับเพชรมังกันชห้าพยัคฆ์นะครับที่กองทัพอากาศถูกปะเตมีดอนเมืองนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นเพชรพยัคฆ์ลั่นสีขอนครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเช่นกันนะครับประเภทวงในปั้มรัดฟัดตีนะครับกล้าแลกกล้าสวนเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เข่าเจอเข่าเลยนะครับก็เป็นมวยเป็นเล็กๆนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับออกช่อไปที่ทางด้านของเพชรดอลล่าร์สบริสุทธิ์อะนะครับเข่าเจอเข่าดูไม่น่าจะแพ้นะถ้าแพ้แพ้มวยฝีมือนะครับบทเบียดที่ต่อที่เบียดไปเบียดมานะครับมองว่ากระดูกมวยการผัดมวยของเจ้าเพชรดอลล่าร์เนี่ยเขาจะดีกว่านะครับช่วงหลังนี่ถือว่าผ่านเบอร์ดีๆมามากกว่านะครับเขาเจอเขานี่ออกช่อไปที่เพชรดอลลาร์สบริสุทธิ์นะครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของเพชรพยัคฆ์ลั่นสีขอนไปได้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับออกช่อไปที่เพชรดอลลาร์นะครับ มาดูกันที่คู่ที่สองของรายการครับเสือเอกมัยบังมัดคลองตันนะครับพบกับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเสือเอกมัยบังมัดคลองตันครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าทันเทพตอรามอินทรานะครับนักชกวัยสิบห้าปีครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าเสือเอกมัยครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยรุนแรงครับวงในล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นอ่ะนะครับก็เป็นดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับสำหรับฐานะของเจ้าเสือเอกมัยหรือว่าเจ้าทันเทพนะครับ ไฟล่าสุดนี่ก็ไปสะดุดแพ้ครับให้กับรักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับที่กองทัพอากาศทูปะเตมีดอนเมืองนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับนักชกวัย สิบเจ็ด ปีนะครับจากจังหวัดสงขลาครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับสำหรับเด่นสยามนะจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหมัดศอกแรงครับวงในก็มีขวางแทงสู้นะครับอาวุธหลากหลายเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับไปกับอิคคิวซังสอสละชีพนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะก็เป็นทางด้านของเจ้าทันเทพครับที่เคยเอาชนะมาได้ครั้งหนึ่งครับที่กองทัพอากาศทูปะเตมีดอนเมืองนะครับก็เป็นคู่มวยดาวรุ่งพุ่งแรงด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเก่งเจอเก่งเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทจังหวะฝีมือเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เด่นสยามนะครับประเภทอาวุธครบเครื่องเดินได้ฝีมือได้นะครับมีนอกมีในเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าเสือเอกมัยครับหรือว่าเจ้าทันเทพนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเจ้าเสือเอกมัยบังมัดคลองตันครับหรือว่าเจ้าทันเทพตอรามินทานะครับจังหวะฝีมือวงนอกดูดีกว่านะเตะขวาต่อยขวานะครับวงนอกสู้ไม่ได้ก็มีวงในครับที่แข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะนะครับตั้งรับได้เปิดเกมได้นะครับและที่สำคัญนี่เคยเอาชนะมานะสีเสื้อบังมัดคลองตันครับผมมองว่าบรรยากาศนะครับการเล่นการเชียร์ในเวทีเนี่ยผมมองว่าทางด้านของเจ้าเสือเอกมัยเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับออกชอบไปที่เสือเอกมัยบังมัดคลองตันครับหรือว่าเจ้าทันเทพตอรามินทานะครับเคยเอาชนะมานะครับวันนี้เปลี่ยนสีเสื้อใหม่ด้วยนะครับจะเอาชนะทางด้านของเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ย้ำเขียนไปได้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับออกชอบไปที่เสือเอกมัยนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะครับพบกับก้องศักดิ์สอสัตตาครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเพชรสุวรรณนะเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยแรงครับหมัดศอกแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งครับกล้าแลกกล้าสวนเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกที่สองครับให้กับพลังบุญหมวดดับลำปางนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นก้องศักดิ์สอสัตตาครับนักชกวัยยี่สิบสองปีนะครับจากจังหวัดชัยภูมิครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับสำหรับเจ้าก้องศักดิ์นะเป็นมวยซ้ายอาวุธครบเครื่องเลยนะครับวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับวงไหนก็มีไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงนะครับหมัดศอกแรงครับ แรงปลายแข็งแกร่งนะครับสำหรับธนาของก้องศักดิ์ครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนเมฆชูทางด่วนครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ซ้ายกับขวานะประเภทมวยซ้ายนะครับเขาในแข็งแกร่งขวางเสียบขวางแทงนะครับหมัดศอกอันตรายเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ก้องศักดิ์นะครับประเภทอาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับวงในเหนียวแน่นก้าวแรกก้าวบวกนะครับก็ต้องอยู่ที่เจ้าเพชรสุวรรณนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเจ้าเพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เนี่ยดูว่าเจ้าเพชรสุวรรณเนี่ยเขาจะใหญ่กว่า นะครับเตะขวาต่อยขวาครับวงในก็มีล็อกลัดมัดตีนะครับชกในเวทที่ใหญ่กว่านะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายเนี่ยผมมองว่าวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะได้นะครับและก้องศักดิ์นี่ถือว่าหยุดไปนานด้วยนะครับสภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับออกชอบไปที่เพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะครับวันนี้จะเอาชนะก้องศักดิ์สอสาตาไปได้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับออกชอบไปที่เพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สี่ครับผู้ปิดท้ายรายการในสัปดาห์นี้ครับเพชรพายุสิทธิ์เจทูลนะครับพบกับพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์ครับในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเพชรพายุสิทธิ์เจทูลนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายเลยนะครับเป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับในขณะที่พฤหัสเล็กนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องครับวงนอกเตะขวาต่อยขวาปั้มตีเข่าในแข็งแกร่งนะครับก็ฝีมือกับมวยเข่านะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้นี่ก็เป็นคู่มวยแก้มือหลังตานะก็เป็นเจ้าพฤหัสเล็กอะนะครับที่เคยพลิกเอาชนะมาได้หนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็ยกมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์เท่ากันนะครับชกกันไว้ล่าสุดนี่ถือว่าคู่ขี้สูสีครับพลิกไปพลิกมานะครับวันนี้จึงต้องยกมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเพชรพายุสิทธิ์เจทูนนะครับวันนั้นพลิกแพ้มานะมองว่าวันนี้น่าจะแก้เกมมาดีนะครับจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธหลักเหลี่ยมฝีมือผมมองว่าดูดีกว่า วันนี้น่าจะแก้เกมมาดีนะครับออกชอบไปที่เพชรพายุสิทธิ์เจทูลครับจะแก้มือหลังตาได้นะครับโดยการเอาชนะพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์ไปได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรพายุสิทธิ์เจทูลนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการครับผมออกชอบไปที่เสือเอกมัยบางมัดคลองตันครับหรือว่าเจ้าทันเทพตอรามินทานะครับเคยเอาชนะมานะมีนอกมีในนะครับวงนอกนี่ดูคู่ขี้สูสีนะแต่ว่าดูว่าวงในครับของเจ้าเสือเอกมัยหรือว่าเจ้าทันเทพเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับใช้สีเสื้อบางมัดคลองตันนะผมมองว่าวันนี้บรรยากาศนะครับการเล่นการเชียร์ในเวทีเนี่ยผมมองว่าน่าจะดูดีกว่านะครับออกชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่เสือเอกมัยบางมัดคลองตันนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับถ่ายทอดสดครับทางช่อง สาม เอช ดี ครับหมายเลข สามสิบสาม นะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของเสี่ยชายสุโขทัยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ